มึงหาหยังนางคือค้นคักค้นแหน่
ก็สร้อยทองข้อยนั่นเดะเอื้อย จักเสียไปไสมื้อวานยังใส่อยู่เลยอะ
เอ้าแล้วมึงเอาไว้ไสล่ะมันคือสิบ่เห็น
ก็เอาไว้แถวแถวนี้ล่ะ มันสิไปไสได้ถ้าบ่มีคนมาลัก
สิมาลักจั่งใดมื้อวานเราอยู่เรือนหมดมื้อเอาจั่งซี้มึงลองไปถามพ่อปู่มึงไปอิหยังเสียนี่เลาหาเห็นหมดคันเห็นแล้วน่ะมึงก็จั่งไปแต่งครูแก้ครูแก้ไขเพิ่นนั่นล่ะ
อยู่ไสล่ะเอื้อย
ก็นี่เด้อยู่อันนี้แหมอยู่โพนปลายนาเรานี่แหมแต่กี้น่ะเอื้อยก็ไปขอคือกันก็ได้พี่อ้ายมึงมานั่นเด้
อีหลีติ เออถ้าซั้นข้อยไปก่อนเด้อ
เออไปไปไปฟ้าว
ข้อยฟ้าวบอก นี่ของพ่อปู่อยู่ไสน้อ คือสิแม่นอันนี้ล่ะเนาะ พ่อปู่ พ่อปู่อยู่บ่น้อจ้า ช่วยลูกหลานแหน่
เออ มีหยังล่ะอีนาง
ลูกหลานเฮ็ดสร้อยทองหายแหมจ้า พ่อปู่พอสิช่วยได้บ่ หาให้แหน่เด้อจ้าพ่อปู่ ถ้าหาเห็นอยากได้หยังลูกหลานก็สิเอามาให้
มันบ่ได้เสียไปไสดอก มันก็อยู่หม้องเก่านั่นล่ะ อยู่ในถุงเสื้อ มันมีแนวบังตาบ่ให้มึงเห็น เดี๋ยวกูสิปัดเป่ามันออกให้ กลับบ้านก็ไปหาเบิ่งเด้อ
แม่นอีหลีบ่จ้าพ่อปู่ ขอบคุณหลายหลายเด้อจ้า ถ้าพ่อปู่อยากได้หยังลูกหลานสิหามาถวาย
กูบ่อยากได้หยังดอก กูพอมีแล้ว เอาจั่งซี้ ให้มึงไปนอนกับพี่อ้ายมึง
เอ้า เป็นหยังคือสิให้ไปนอนนำพี่อ้ายน้อพ่อปู่
ตอนนี้มึงถืกของถืกมนต์ดำ ถ้าบ่ฟ้าวไปแก้ภายในคืนนี้ มึงตายแท้ สร้อยมึงก็หาบ่เห็น ให้ฟ้าวๆไป
เอ้า ปานนั้นเลยติจ้า
เออ เรื่องนี้กูช่วยมึงบ่ได้ มีพี่อ้ายคนเดียวที่ช่วยมึงได้ มันเป็นคนดวงแข็งบักอันนี้ ไปฟ้าวไป
จ้าจ้าพ่อปู่ ลูกหลานสิฟ้าวไปจ้า พี่อ้าย พี่อ้าย
อืมอิหยังล่ะอีนาง
คือหนูเฮ็ดสร้อยทองหาย แล้วทีนี้หนูก็ไปขอนำพ่อปู่ แล้วเพิ่นบอกว่าให้มานอนกับพี่อ้าย
เฮ้ย มันแม่นแนวบ่ล่ะอีนาง กันเอื้อยอีนางฮู้นี่สิบ่เอาอ้ายตายซะบ่
บ่ตายดอก ช่วยแหน่พี่อ้าย บ่ซั้นนี่ตายแท้เลยคืนเนี้ย
อืมมันแม่นบ่ล่ะอีนางเอ้ยให้ว่าบ่คือดอกบ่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 
เด้อพี่อ้ายเด้อเด้อเด้อ ช่วยแหน่
อ้ายว่ามันบ่คือดอก อุ้ยบ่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  บ่ได้บ่ได้บ่ได้
ช่วยหนูแหน่เด้อพี่อ้ายเด้อ เที่ยเดียว
ไอ้ตายเลยเด้คันเอื้อยตัวฮู้นี่
บ่ตายดอกพี่อ้าย อ้ายบ่เว้า หนูบ่เว้า ก็บ่มีคนรู้ดอก
มันแม่นบ่ล่ะ นกมีหูประตูมีปีกเด้ ความลับบ่มีในโลกเด้
ช่วยหนูแหน่เด้อพี่อ้ายเด้อ เด้อเทื่อเดียว เด้อพี่อ้าย
เฮ้ย ลำบากใจเด้ปะ อ๋อทีเดียวเด้อสนะ
จ้า
ป้าป้ากันมามามาโอ้ย ผมก็เป็นคนจังซี่อยู่ โอ้ย ไป ขึ้นขึ้นได้บ่ โอ้ย เดี๋ยว โอ้ย ขากับนี่
เห็นแล้ว อุ้ยพ่อปู่มันศักดิ์สิทธิ์อีหลี
มึงเห็นเลาบ่ล่ะ
เห็น เห็นสร้อยแล้ว
นานเอื้อยว่าแล้ว
ในที่สุดแล้ว
เลาหาหยังเห็นหมดล่ะ
เพิ่นบ่ได้หาแค่ของให้เดะพี่ เพิ่นแก้มนต์ดำให้นี่พร้อม
มนต์ดำอิหยัง
ก็เพิ่นบอกว่านี่น่ะถูกคุณไสยมนต์ดำ ดีนะพี่อ้ายเลามาช่วยแก้ให้
เพิ่นว่าจั่งใดนะ พ่อปู่ ช่วยหนูแหน่เด้อ สิให้หนูเฮ็ดหยังก็ได้
เออ ให้มึงน่ะไปนอนกับบักเพิง แล้วก็เอามันเป็นผัว
เอ้า ก็เสียไปนอนนำไอ้เผิ้ง ก็หนูบ่ได้ฮักเลาแหม
ตอนนี้มึงถือของถือมนต์ดำเขา คันบ่ฟ้าวไปภายในคืนนี้มึงตายแท้ สร้อยก็สิหาบ่เห็น ไปให้มึงฟ้าวไป
จ้าจ้าหนูสิฟ้าวไป เพิ่นบอกแบบนี้แม่นบ่ ตอนนี้น่ะมึงถือของมนต์ดำเขา ถ้าว่าฟ้าวไปภายในคืนนี้มึงตายแท้
แม่นพี่รู้ได้จั่งใดอะ
โอ้ยอีโง่เอ้ย อืมบักเฒ่ามึงตาย
พี่ฟ้าเป็นหยัง
มันก็บอกกูแบบนี้แหละกูจังได้มันมาเป็นผัวนี่ บักเฒ่ามึงตาย รอกินทั้งอ้ายทั้งน้องเลยมึงนะ
ใจเย็นๆพี่ใจเย็นๆก่อน